สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเห็ดห่านะครับ ที่ภาษากลางเขาเรียกว่าเห็ดห่า ภาษาเหนือ ภาษากลางเขาเรียกว่าเห็ดตับเต่า ภาษาเหนือเขาเรียกเห็ดห่า หรือเห็ดต้นไคร้ ซึ่งอันนี้ตอนผมเป็นเด็กผมจำความได้เลย ผมจะไปหาตรงแม่น้ำยมที่ตรงต้นไคร้แม่น้ำยมฮะมันจะออกเต็มไปหมดเลยฮะ ผมชอบไปหาตอนเด็กๆ แล้วกินต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ อร่อยมากครับเนี่ย ต้มใส่ใบมะขามอ่อนอร่อยมาก ต้องกินแบบเป็นหัวเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ อร่อย ถ้ามันบานแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ ภาษาเหนือ เขาเรียกว่าเห็ดห่า หรือเห็ดไคร้นั่นเองครับ ภาษากลางเขาเรียกเห็ดตับเต่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการต้มใส่ใบมะขามอ่อน เพื่อเป็นเมนูหลักของวันนี้ของผมนะครับ โอเคครับนี่นะครับ เราก็จะทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะ มันเป็นทรายนะครับ เห็ดห่าหรือเห็ดตับเต่า มันเกิดอยู่ตรงต้นไคร้ครับ ผมคิดถึงบ้านมากเลย ผมไม่ได้กินมาหลายปีแล้วครับเนี่ย ผมเห็นเขาขายนะครับ ผมก็เลยซื้อมาครับ อยากกินมานานแล้วครับ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ แล้วเราจะไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนกัน ครับ โอเค เราก็จะทำการหั่นนะครับ เห็ด ตับเต่า ต้มใบมะขามอ่อนนะ เตรียมอุปกรณ์ไว้ รับรองได้แน่ว่าอร่อย เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้ว ประมาณนู่นแหละครับ หลายปีมากเลยที่ไม่ได้กินนะไอ้ตับเต่า หั่นนะครับ ต้มใบมะขามอ่อนสุดยอดแล้ว เตรียมอุปกรณ์ ท่าทางจะอร่อยเพราะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังไม่บานนะคงจะอร่อยมากเลยนะดูแล้ว เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ครับ นี่ดู เนี่ยดูสีสันภายในมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ รับรองได้ว่าอร่อยแน่ มื้อนี้ สมคำรอมาหลายปี ได้กินกับปีนี้แหละครับ ตอนเป็นเด็กชอบไปหาตรงต้นไคร้ ลุ่มแม่น้ำยม โตขึ้นมามาอยู่ชลบุรีพัทยา หากินไม่ได้เลยครับเมื่อเช้านี่ไปอีท่าไหนไม่รู้จังหวะไหนไม่รู้ จ๊ะเอ๋ใส่พอดีเลย ถุงนี้ซื้อมา200ก็ไม่แพงนะครับราคาบ้านๆเราเลย200 บาท เพราะว่าเราจะไปหาอย่างตอนเป็นเด็กๆเป็นหนุ่มๆไม่ได้แล้ว ดู ดูด้านในมันครับ จะเป็นอย่างนี้เลย ไหมครับ หอมมากเลยอ่ะ โอ้ย อดใจไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ต้องโดนอ่ะ คิดถึงบ้านเกิดเลยแบบนี้ พ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกไม่ได้กินมานานแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า ดูก่อนนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราไปลงช่อง YouTube ร้านโตปากกางอาหารป่ากันเลยนะครับวันนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เพจร้านโตปากกางอาหารป่า โอ้ดูสก่อนดูสก่อน สวยงามมาก แน่นๆเลยครับ ครับขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำเลยนะครับ อันนี้พริกเราซึ่งได้ตำมาใส่ตะไคร้ กระเทียมหอมแดงพริกนะครับ เทลงไปเลยปั๊บเขาให้ ตามด้วยน้ำปลาร้า บับเขาให้ ล้างครกหน่อย ล้างหน่อยล้างหน่อย รสดีกับเกลือ เพื่อสุขภาพนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดใส่เห็ดตับเต่าลงไป เห็ดตับเต่าหรือเห็ดห่าบ้านเรานะครับ เบาแก๊สลงหน่อย แขนมันร้อน ใส่ลงไปเลยลงไปเลย ไม่ได้กินมาหลายปีมากแล้ว
ทำไมวันลุก
ครับ นะครับ รอให้มันเปื่อยนิดนึงเราก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป เดี๋ยวนะครับปิดฝาหม้อไว้ รอไว้ก่อน นะ เดือด ต้มเห็ดไปน้ำเดือด นะครับ ตะพุบตะพุบเราก็ใส่ใบมะขามลงไปเลยบ๊อบเขาให้ ครับ เพื่อความเปรี้ยวนะครับ ผมเคยกินตอนเด็กๆแล้วผมไม่ได้กินมานานแล้วครับ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดห่าภาษาเหนือ ก่อนหน้านู้นนะอยู่ตามกอต้นตะไคร้ต้นตะไคร้น้ำแม่น้ำยมนะผมหาได้เยอะมาก ตอนผมเป็นเด็กๆกินอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ลองมาชิมกันผมไม่ได้กินมานานมากเลยอ่ะ อุ้ยหอมมาก ใช้ได้เลยอร่อยเดี๋ยว เราไปลงโต๊ะ ทานกัน เราจะมาลอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับ ดูในหม้อ โอ้ยหลายปีมากเลย ไม่ได้กินอ่ะ เพิ่งจะได้กินนี่แหละนานมาก พ่อจ๋าแม่จ๋าคิดถึงบ้านจังเลย เดี๋ยวเราจะลองกินแค่นี้ก่อนนะครับ ดูในหม้อสีสันสวยไหม ดู ต้มมะขามอ่อน ไป ลงโต๊ะเลยนะ ครับ วันนี้เราจะขอมานั่งโต๊ะนี้ก็แล้วกัน เพราะ
ทำเมนู
นะตักข้าว แต่ก่อนกินกับข้าวเหนียวนะครับ แต่ตอนนี้เราจะกินกับข้าวสวย ร้อนๆ พอ ครับ โอเค ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้กินอ่ะ20 กว่าปีแล้วมั้ง20 กว่าปีแล้ว จากบ้านมาแล้วมาอยู่พัทยา ดูสีสันนะครับ
ดูให้เขา
โชคดีมากที่เดินไปเจอที่ตลาดนะ
เป็นอะไรไปดูที่ข้างใน
อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ มากด้วย อร่อย โอ้ย กินแล้วคิดถึงบ้าน โอ้ย บอกไว้ก่อนว่าอร่อยมากเลยครับ คุ้มค่าครับ ในการกินเห็ดตับเต่า ของป่าแท้คือเห็ดตับเต่าครับ อร่อย โอเคนะครับ เราจะจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ร้านโตปากกางอาหารป่า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ